ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับวันนี้นะครับแอดจะพึ่งลงแนวทางนะครับ เอาชุดเน้นชุดเจาะชุดฟันธงนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง ครับ ครับอาจารย์เวียงจันทน์นะครับมีตัวมาชนของแอดอยู่ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแต่ว่าแอดบ่ได้เน้น ครับอยู่ในชุดนี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในชุดของแอดนะครับเนาะ มาชนสองคู่นะครับพี่น้อง ว่าสิบ่ลงให้พี่น้องเขาดอกแต่เสียดายนะครับถ้ามีโอกาส หรือว่ามันมาเข้านะครับพี่น้องเขาสิ พลาดโอกาสนำนะครับ กับแนวทางของ อาจารย์เวียงจันทน์เนาะครับเนาะ ถือว่าแอดสรุปโค้งสุดท้ายพร้อมนะครับฟัน ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าอาจารย์เวียงจันทน์มาชนของแอดนะครับก็คือแอดเห็นแล้วละพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่ามาบรรยาย สู่พี่สู่น้องเขาฟังซื่อๆนะครับเนาะ เขาในชุดวินของแอดนะครับพี่น้อง เขาอยู่ในชุดวินของแอดนะครับ ครับส่วนคนเวียงจันทน์นะครับ ประกวดงวดแรกนะครับบ่ปังนะครับพี่น้อง บ่ตามนะครับ ถ้าบ่เขางวดแรกแอดจะบ่ตามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่อยากให้พี่น้องเข้ามา เสียเวลาหรือว่าสับสนกับตัวเลขแนวทางนำนะครับ เอาห้าน้อยของแอดมื้อนี้เนาะครับเนาะครับห้าน้อย อ่าบ่ทันดอกพี่น้องซี่เพราะว่าแอด ถ้ามันทันก็สิทันช่วงอ่า พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับเพราะว่าบางที่ อาจจะลงบ่ทันหรือว่าโหลดคลิปอัปโหลดคลิปช้าจักหน่อยนะครับ เพื่อบางที่พี่น้องเฮา อ่าทันเนาะครับเนาะก็ มีปกติกับ วี ไอ พี น่าน่าจะทันนะครับพี่น้อง อ่ะมาชมแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับเพราะว่าแอดเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องซี่ ครับก็มาบรรยายสู่พี่สู่น้องเขาฟังเลยเนาะครับเนาะ กับบริล่าเพราะว่าอยากให้พี่น้องเขาเข้าใจกับตัวเลขแนวทาง ของแอดนำนะครับเนาะ ครับตำราอเวียงจันทน์นะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนเมษายนหกแปดนะครับเนาะ ชุดฟันธงนะครับ ตำลาวนะครับเนาะฟันบนนะครับ เอาวันนี้เพิ่นสิบ่มั่นใจบ่พี่น้องสิฟันบนมาเลยนะครับเนาะก็คือแปดกับเก้า ครับเลขวิ่งนะครับแปดกับเก้านะครับมาด้วยกันนะครับแปด เก้า เก้า แปดครับอาจารย์จับ คู่กลับให้พร้อมนะครับพี่น้องสิหกแปดแปดหกนะครับเนาะ อันนี้นะครับหกแปดแปดหกนะครับ อาจารย์มันกลับหัวเลขเก้าไว้พร้อมนะครับเนาะเพื่อมันพลิกมาเป็นเลขหกแปดนะครับแต่ว่าจริงๆเน้นๆนะครับอาจารย์กำชับอยู่แล้ว ว่า แปดเก้าเก้าแปดนะครับตัวเน้นตัวจอเลยนะครับ ฟันบนนะครับ ครับส่วนล่างนะครับ ฟันล่างเจ็ดกับสองนะครับพี่น้องซี่ ครับเจ็ดกับสองนะครับ ครับชุดจับคู่นะครับเน้นๆเลยนะก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ สองเก้าเก้าสองนะครับแห้งที่สุดก็คือเจ็ดสองนะครับพี่น้องซี่ ครับแห้งที่สุดก็คือเจ็ดสองนะครับ งามไหมพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแนวทางเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะ อาจารย์เพิ่นบ่อยากให้ลงนะครับแต่ว่าแอดขอร้องเอามาลงคือเก่า พอเพิ่นส่งมาแล้วก็เลย อ่าโทษตามด่วนนะครับว่าให้แอดลงบ่ มันงามตัวเลขนะครับกับมาชนของเซียนนาดีนำนะครับพี่น้อง ของแอดนำนะครับเนาะก็คือเลขวิ่นของแอดนี่ รอบที่แล้วปังเด้อพี่น้องซี่แต่ว่าบ่จับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับ มาเข้าไอ้สี่สองบ่พี่น้องซี่รอบที่แล้ว ครับเพราะว่าเลขเลขวิ่นของแอดรอบที่แล้วเนาะครับเนาะหกสองสี่ห้านะครับ ก็มาเข้าตัวสองสี่ ดันบ่จับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นน้ำ แอด อ่า ค่างานส่วนตัวหลายเนาะครับเนาะเพราะว่าเร่งว่านเขานะครับให้มันแล้วนะครับก็เลย อาจจะวิเคราะห์ บ่เต็มที่ปานใดนะครับส่วนงวดนี้เอาแบบเต็มที่เลยพี่น้องซี่ครับวิเคราะห์จับคู่ให้พี่น้องเฮาเอาถือว่าเป็นสรุปโค้งสุดท้ายกับอาจารย์เวียงจันทน์เลยเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวอยากจะ ให้พี่น้องเฮาเขียบหน้าจอไปนำกันเลยนะครับ นี่คือ เอาจะว่างเทียบให้เบิ้งให้ชมนะครับ ตัวที่แอดบ่เน้นก็คือสองเก้านะครับของเซียนนาดีเนาะครับเนาะ แต่ว่ามาเข้าของอาจารย์เวียงจันทน์ชุดฟันธงโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับ ก็คือฟันลังนะครับสองเก้าสองเจ็ดไปกลับให้ความนะครับ ครับส่วนแปดเก้าของแอดบ่บ่ได้เน้นนะครับแอดเน้นก็คือ สามแปด สี่แปด สามเก้านะครับพี่น้องซี่ของแอดก็ยังมั่นใจของแอดคือเก่าครับ ภายในสามคู่นี้นะครับแอดมั่นใจแห้งนะครับ ครับส่วนอาจารย์เวียงจันทน์มาที่หลังนะครับ ก็มาเด่นฟันเน้นๆนะครับก็คือแปดเก้าเก้าแปด มาเข้าตัวร่องของแอดเด้อพี่น้องอยู่ซี่ครับสังเกตให้ดี ครับตัวร่องนะครับส่วนตัวร่องของแอดนะครับก็มีสามสองกับสามสี่อย่าประมาทนะครับพี่น้องเพราะว่าแอดจะลงเลข ให้พี่น้องเข้าเฉพาะสองอาจารย์นี่เท่านั้นเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นรอบใดก็ตามนะครับแอดจะลงให้ก็คือของเซียนนาดีกับอาจารย์เวียงจันทน์เท่านั้นนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนา อ่ะให้พี่น้องเข้าแคปหน้าจอนะครับ ครับ ให้โชคให้มันให้เฮงปังน้ำกันได้อพี่น้องซี่ครับ ครับเลขชุดวินนะครับเลขวินอาจารย์จันทร์เพิ่นบอกว่านะครับเพิ่นแยกบนแยกล่างให้แล้วนะครับ เพิ่นบ่จับเลขวินให้นะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักจับเลขวินก็คือมันมี แปดเก้านะครับกับเจ็ดสองนะครับ หกกับหกตัวหนึ่งนะครับมาเพิ่มเติมเป็นเลขหาตัวเลขวินนะครับเนาะ ครับเลขวินของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เอาตามที่เพิ่นให้มานะครับแอดบ่ บ่จับให้นะครับ ครับผู้ใดฟังในคลิปนี้นะครับ จะเข้าใจดีนะครับ ผู้ใดเลื่อนผ่าน บางคนก็ถามว่ามาว่าเลขวินคือบ่มีนะครับเนาะ ก็คือ ตามบ่ฟังคลิปให้จบนะครับบ่เข้าใจนำนะครับ แนวทาง เอาให้โชคให้มันให้เฮงให้ปังกันสุผู้สุคนครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ